สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องการพยากรณ์โดยอาจารย์หุยหรือช่อง Hui Mayflower Tarot and Destiny นะคะสำหรับวันนี้นะคะจะเป็นคลิปดวงในช่วงเดือนสิงหาคม สองห้าหกแปด นะคะของชาวลัคนาพฤษภนะคะแต่ถ้าหากว่าใครก็ตามที่ไม่ได้ทราบลัคนาของตัวเองนะคะแต่ว่าอาจจะเกิดในช่วงระหว่างวันที่ สิบสี่ พฤษภาถึง สิบสาม มิถุนายนเนี่ยนะคะคุณสามารถไปรอฟังอีกคลิปหนึ่งที่เป็นการเปิดไพ่ทำนายราศีได้นะคะหรือจะฟังอันนี้ด้วยแล้วก็ไปรออีกอัลบั้มหนึ่งฟังแบบการพยากรณ์แบบไพ่ด้วยก็ได้เช่นกันนะคะ โอเคเรามาเริ่มกันเลยนะคะสำหรับชาวลัคนาพฤษภนะคะในช่วงสิงหานี้จะเป็นยังไงขอเริ่มกันที่ลัคนาของคุณก่อนเลยนะคะในช่วง สามสี่ ปีนี้นะคะเรารู้ๆกันอยู่เนาะก็เคยแบบพยากรณ์มาหลายคลิปแล้วนะคะคุณมีดาวมฤตยูนะคะ สถิตอยู่ในเรียกว่าสถิตอยู่ในราศีพฤษภซึ่งก็กุมลัคนาคุณอยู่นะคะดาวมฤตยูเนี่ยเขาเป็นดาวที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของความลึกลับความความปุ๊บปั๊บฉับพลันนะคะหรือว่าเรื่องเรื่องเรื่องฉุกละหุกอะไรทั้งหลายแหล่นะคะดังนั้นช่วง สามสี่ ปีนี้นะคะคุณอาจจะมีเรื่องที่แบบว่า เอ่อเปลี่ยนแปลงเปลี่ยนแผนนะคะหรือว่ามีอะไรปุ๊บปั๊บกระทันหันเข้ามาได้เรื่อยๆนะคะบางคนก็อาจจะป่วยกระทันหันย้ายที่อยู่กระทันหันนะคะหรืออยู่ๆก็มีแฟนกระทันหันแบบนี้ก็ได้เช่นกันนะคะ วิธีการอยู่กับดาวมฤตยูให้ชีวิตสุขสงบนะคะอันนี้เป็นเคล็ดลับคุณใช้ได้ตลอด สามสี่ ปีนี้เลยก็คือ พยายามใช้ชีวิตให้มัน low profile นิดนึงนะคะอย่าไปออกสื่อมากเนาะไปไปเที่ยวไหนนะคะแม้ว่าจะแบบอาจจะดูแบบโอ้โหฉันอยากจะอวดคนทั้งโลกแต่ว่าขอให้เที่ยวก่อนแล้วค่อยกลับมาอวดนะคะอย่าไปเช็คอินแบบปุ๊บปุ๊บปั๊บทันทีเข้าร้านนี้ไปประเทศนู้นฉันแบบโลกต้องรู้ฉันไปไหนอะไรอย่างเงี้ยนะคะพยายามใช้ชีวิตให้มันแบบคนอื่นเขาจับไม่ได้ไล่ไม่ทันนิดนึงนะคะไม่ได้บอกว่าอย่าโพสต์เลยนะคะแต่โพสต์ให้น้อยที่สุดนะคะแล้วก็ไปมาแล้วกลับมาก่อนแล้วค่อยโพสต์จะดีกว่านะคะอย่าไปเล่าความลับอะไรต่างๆให้ใครฟังด้วยเพราะว่าวันดีคืนดีความลับเรานะคะมันอาจจะจู่ๆก็นะบึ้มเป็นโกโก้ครันช์นะคะให้โลกให้โลกทั้งใบรู้ก็ได้นะคะระวังแชทหลุดอะไรระวังอะไรพวกนี้ต่างๆเอาไว้ด้วยนะ โอเค นอกจากนี้นะคะดาวประจำตัวของคุณนะคะก็คือดาวศุกร์นะคะชาวลัคนาพฤษภดาวศุกร์นะคะสถิตอยู่ในราศีมิถุนนะคะจนกระทั่งถึงวันที่ ยี่สิบเอ็ด สิงหาคมนะคะดังนั้นชาวราศีพฤษภขออภัยค่ะชาวลัคนาพฤษภเนี่ยก็จะวุ่นวายนะคะแล้วก็หมกมุ่นอยู่กับอยู่แต่กับเรื่องของการหาเงินการใช้เงินนะคะตลอดทั้งเกือบๆก็ ยี่สิบ วันแรกนะคะก็ จะอยู่ตรงนี้นะคะแล้วก็ ถามว่าหาเงินได้เยอะไหมไอหาได้นะส่วนใหญ่ก็มักจะก็หาน่าจะหาได้เยอะอยู่นะแต่ส่วนใหญ่แล้วมักจะหมดไปกับเรื่องของภาษีสังคมนะคะหมดไปกับเพื่อนฝูงหรือว่าหาเงินมาได้ก็หมดไปกับเรื่องเที่ยวเรื่องกินนะคะซะส่วนมากนะคะคือเงินคุณหาว่าหาได้ไหมก็หาได้แต่ว่าด้วยความที่ที่ในภพกดุมภะของคุณเนี่ยมันมีพฤหัสนะคะแล้วก็มันมีเกตุรออยู่แล้วนะคะดังนั้นนะหามาได้ก็ใช้เยอะด้วยเหมือนกันนะคะแล้วก็อาจจะเป็นอะไรที่แบบมีเหตุให้แบบเออปุบปับนะคะหรือว่ามีเรื่องวุ่นวายเกิดขึ้นเกี่ยวกับเรื่องของการเงินด้วยนะคะคุณน่าจะมีโชคลาภอยู่เหมือนกันนะอ่ามีโชคลาภนะคะดาวพฤหัสนะคะเป็นดาวโชคลาภคุณมาสถิตอยู่ใน ภพกระดุมพระคุณนะคะดังนั้นตั้งแต่นี้ไปจนกระทั่งถึงประมาณกลางๆปีหน้าเนี่ยคุณมีโชคลาภมาได้เรื่อยๆนะคะเปิดประตูดวงตัวเองไว้บ้างนะอ่า โอเค ประมาณนี้นะคะบางคนอาจจะมีรายได้ที่เกี่ยวข้องกับเงินต่างประเทศเงินต่างชาตินะคะเข้ามาด้วยนะอ่า ต่อมานะคะในเรื่องของเพื่อนฝูงสังคมคนรอบข้างนะคะ ที่ภพสหัชชะราศีกรกฎนะคะคุณมีดาวอาทิตย์แล้วก็ดาวพุธอยู่สถิตอยู่นะคะแล้วก็ช่วงครึ่งเดือนหลังเนี่ยนะคะช่วงประมาณหลังวันที่ยี่สิบเอ็ดเป็นต้นไปนะคะคุณก็จะมีดาวศุกร์เนี่ยโยกมาอีกดวงด้วยดังนั้นนะคะช่วงหลังวันที่ยี่สิบเอ็ดนะคะ สังคมคุณก็น่าจะจัดขึ้นนะคะแล้วก็น่าจะมีรายจ่ายเกี่ยวกับเรื่องของภาษีสังคมนะคะค่อนข้างเยอะตลอดทั้งเดือนนะคะแล้วก็บางคนนะอาจจะมีญาติพี่น้องเข้ามาวนเวียนวอแวร์นะคะในสังคมคุณด้วยหรือว่าบางทีคุณมีเพื่อนกลุ่มนี้นะคะคบกับคนคนนี้อยู่แต่ว่าครอบครัวคุณไม่เห็นด้วยครอบครัวคุณเข้ามายุ่มย่ามเกี่ยวกับเรื่องของพาหนะเรื่องของการเดินทางหรือว่าเรื่องเกี่ยวกับเพื่อนฝูงสังคมของคุณได้นะคะ เนี่ยเนี่ยหลังวันที่ยี่สิบเอ็ดเป็นต้นไปคุณจะมีรายจ่ายภาษีสังคมค่อนข้างเยอะนะคะจ่ายมันเลยทีเดียวนะคะอ่า ต่อมานะคะเรื่องของครอบครัวนะคะภพพันธุนะคะคุณกำลังจะมีดาวอาทิตย์นะคะยกเข้ามาณตำแหน่งนี้นะคะราศีสิงห์นะคะตั้งแต่วันที่สิบเจ็ดสิงหาคมเป็นต้นไปนะคะราศีสิงห์จรมาเป็นเกษตรนะคะก็จะทำให้เรื่องเกี่ยวกับอสังหาริมทรัพย์นะคะหรือว่าเรื่องภายในครอบครัวเป็นเรื่องที่โดดเด่นขึ้นมานะคะดาวอาทิตย์มันให้ความร้อนดังนั้นก็ระวังหัวร้อนเพราะเรื่องของคนในบ้านนะคะหรือว่าอาจจะแบบมีเรื่องแบบให้คุณแบบเดือดเนื้อเดือดเนื้อร้อนใจนะคะเกี่ยวกับเรื่องของอสังหาริมทรัพย์บ้านรถที่ดินนะคะหรือว่ากระทั่งแบบสถานที่อะไรต่างๆที่มันที่คุณมีที่คุณเป็นกรรมสิทธิ์นะคะอ่าขับรถใจเย็นๆหน่อยอาทิตย์เข้ามาพันธุแบบนี้นะคะระวังจะหัวร้อนเพราะการขับรถได้เยอะเลยนะคะอ่าอย่าไปอีโก้ใส่คนในบ้านนะคะกับอีกอย่างหนึ่งที่เห็นนะคะคุณอาจจะมีเอ่อคนในเครื่องแบบไหมทหารตำรวจไหมคะหรือว่าคนที่แบบเป็นข้าราชการอะไรพวกนี้ก็ได้นะเข้ามาเข้ามามีส่วนนะคะหรือว่าเข้ามามีบทบาทอะไรบางอย่างในบ้านนะคะหรือว่าประเด็นที่เกี่ยวข้องกับอสังหาริมทรัพย์ของคุณนะคะดาวอาทิตย์เองนะคะเล็งดาวราหูนะคะในภพกัมมะนะคะอาทิตย์เล็งราหูเนี่ยคู่ดาวนี้มันไม่ค่อยสวยนักระวังอาจจะมีคนในบ้านโดนหลอกนะคะผู้เฒ่าผู้แก่คนเฒ่าคนแก่พ่อแม่เราอะไรอย่างนี้นะคะเตือนเตือนเกี่ยวกับเรื่องของการใช้โซเชียลมีเดียบ้างอะไรบ้างนะคะระวังจะโดนหลอกโดนนะบรรดามิตรมิตรบรรดาคอกองแก๊งคออะไรต่างๆเนี่ยนะคะโทรมาหลอกได้นะคะ ต่อมานะคะในภพปุตตะนะคะคุณมีดาวอังคารรออยู่นะคะอังคารนะคะมาจากเรือนวินาศแล้วก็มาจากเรือนปัตตนินะคะอ่าเราใครมีลูกมีหลานหรือว่าเลี้ยงสัตว์ไว้ระวังอุบัติเหตุเอาไว้ด้วยนะคะเพราะว่าอังคารเองเล็งนะคะกับดาวเสาร์ซึ่งถอยหลังอยู่ในราศีมีนนะคะระวังบุตรหลานบริวารนะคะหรือว่าสัตว์เลี้ยงนะคะเกิดอุบัติเหตุเกิดเรื่องปุ๊บปั๊บฉับพลันบางคนนะคะอาจจะมีเรื่องทะเลาะกับบริวารลูกน้องเด็กๆได้ด้วยนะคะอ่ะเนี่ยหัวร้อนเลยทีหัวร้อนเลยทีเดียวทั้งๆที่ความจริงเราไม่อยากจะร้อนนะคะแต่เด็กมันทำให้เราร้อนนะคะ ต่อมานะคะภพอรินะคะภพอริเจ้าเรือนคือดาวศุกร์นะคะอริกระดุมพระนะคะรายจ่ายคุณเยอะจริงๆนะคะบางคนอาจจะมีรายจ่ายเกี่ยวกับเรื่องของสุขภาพร่างกายนะคะที่เอาแน่เอานอนไม่ได้นะคะคุณก็เลยแบบอ่ะเดี๋ยวฉันก็ต้องจ่ายค่าประกันเดี๋ยวฉันก็ต้องจ่ายค่ายาเดี๋ยวก็ต้องไปนวดก็ต้องจ่ายอีกแล้วอะไรประมาณนี้เข้ามาอยู่บ่อยๆนะคะ ต่อมาเรื่องของความรักนะคะความรักของคุณนะคะดาวเจ้าเรือนความรักตัวความรักเองคือดาวอังคารเลยนะคะปัตตนิปุตตะนะคะเอ่อคนที่โสดมีโอกาสที่จะมีคนเข้ามาในชีวิตนะคะอาจจะเป็นคนในเครื่องแบบทหารตำรวจนะคะหรือว่าเป็นแบบเอนจิเนียร์ทำงานที่แบบมีความเสี่ยงๆนิดนึงนะคะหรือเป็นหมอเป็นพยาบาลอะไรประมาณนี้ก็ได้นะคะอาจจะมีคนใหม่ๆเข้ามานะคะอ่าสำหรับคนโสดนะคะส่วนคนที่มีแฟนอยู่แล้วนะคะปัตตนิปุตตะนะคะถ้ามีลูกแฟนเราจะติดลูกถ้ามีสัตว์เลี้ยงแฟนเราก็ติดสัตว์เลี้ยงนะคะแต่ถ้าไม่มีอะไรเลยก็ระวังว่าแฟนเราจะไปติด <laughs> ไปติดคนอื่นนอกบ้านนะคะช่วงนี้ก็ตามๆดูกันนิดนึงแต่อย่าออกอาการมากนะคะเดี๋ยวเขาหาว่าหมอดูยุนะคะอ่า โอเคนะคะต่อมาภพมรณะนะคะมาภพมรณะนะคะสุขภาพร่างกายความเจ็บป่วยหรือว่าการโยกย้ายการเปลี่ยนแปลงนะคะดาวเจ้าเรือนคือดาวพฤหัสนะคะมรณะกระดุมพระนะคะอ่ะดูเหมือนว่าเรื่องเกี่ยวกับสุขภาพร่างกายนะคะเป็นจะเป็นเรื่องที่รบกวนเงินในกระเป๋าของคุณค่อนข้างเยอะนะคะหรือว่าบางคนนะไม่ได้ป่วยหรอกแต่ว่ามีเรื่องของการโยกย้ายย้ายที่อยู่นะทำให้ต้องลงทุนในเรื่องของค่าใช้จ่ายเรื่องของการค่าเช่าห้องค่ามัดจำอะไรต่างๆแบบนี้นะคะบางคนอาจจะมีเรื่องของการลงทุนบางอย่างเพิ่มเติมลงทุนต่างประเทศเนี่ยเข้ามาด้วยนะคะ ต่อมาในภพสุภะนะคะภพสุภะนะคะการเดินทางไกลความก้าวหน้าหรือว่าผู้หลักผู้ใหญ่เนี่ยนะคะสุภะเป็นลาภะนะคะแต่ว่าในเดือนสิงหาคมเนี่ยนะคะดาวสุภะดันเดินถอยหลังนะคะดังนั้นนะถ้าก่อนหน้านี้คุณเคยพยายามอยากจะขอความช่วยเหลือนะคะจากผู้หลักผู้ใหญ่จากเจ้านายของคุณเองนะคะดูท่าทางสิงหาคมเป็นต้นไปแล้วเนี่ยการช่วยเหลือต่างๆนะคะอาจจะล่าช้าลงถ้าเขาเคยรับปากอะไรคุณไว้แล้วเขายังไม่ได้ทันได้ให้คุณนะบอกไว้เลยว่าสิ่งนั้นมันจะถูกเลื่อนออกไปก่อนนะคะแล้วเลื่อนหลายเดือนด้วยนะคะเพราะว่าดาวเสาร์เนี่ยเขาจรถอยหลังนู่นจนยันสิ้นปีจนยันจนกระทั่งถึงนู่นเลยธันวาคมเลยทีเดียวนะคะ โอเค สุขภาพร่างกายผู้หลักผู้ใหญ่ช่วงนี้อาจจะรู้สึกแบบเหนื่อยง่ายอะไรง่ายถ้ามีโรคประจำตัวหรือว่าโรคอะไรที่กำลังรักษากำลังต่อสู้อยู่นะคะดูเหมือนว่ากำลังกายกำลังใจของผู้หลักผู้ใหญ่ของคุณเนี่ยไม่ค่อยดีนักนะคะระวังอาการจะทรุดได้นะ ต่อมาในภพการงานของคุณนะคะ คุณมีดาวราหูลอยเป็นเกษตรอยู่แบบนี้นะคะ ช่วงที่ดาวไม่ว่าดาวราหูเนี่ยเขาจะเข้าภพเรือนไหนนะคะ เขาจะเอาความเปลี่ยนแปลงและการวุ่นวายเนี่ยนะคะ เข้ามาในเรื่องเรื่องนั้นด้วยนะคะ พอดาวราหูเข้าการงานนะคะ แม้ว่าเขาจะมาเป็นเกษตรในบ้านตัวเองก็เถอะ แต่ใดๆก็ดีนะคะ ชาวลัคนาพฤษภนะคะ คุณก็จะเจอกับเรื่องของการเปลี่ยนแปลงด้านการงานหลายอย่างนะคะ บางคนอาจจะมีเรื่องของการย้ายงาน เปลี่ยนงาน เปลี่ยนสายอาชีพนะคะ ย้ายตำแหน่งนะ อยู่ๆก็มีคนมาแบบอยากจะซื้อตัวเราไปทำงานด้วยนะคะ และในเดือนสิงหาคมนี้นะคะ มีดาวอาทิตย์นะคะ จรมาเนี่ยนะคะ มาเป็น เออมาเป็นปัตตนิของตัวเขานะคะ แต่ว่าใดๆก็ดีนะอืมระวังมุมดาวเรื่องของการหลอกลวงไว้นิดนึงนะคะ ถ้าคุณไปสัมภาษณ์งานไปคุยงานกับที่ไหนนะคะ คุยให้เคลียร์นะคะ ก่อนเซ็นสัญญารับงานอะไรใดๆ ก็คุยกันให้เคลียร์ อ่านเอกสารให้เคลียร์ก่อน ระวังเรื่องของการถูกหมกเม็ดได้นะคะ ใครที่กำลังจะลงทุนมีหุ้นส่วนมาชวนให้ลงทุนทำนู่นทำนี่นะคะ ก็ระมัดระวังไว้นิดนึงว่าเขาอาจจะบอกอะไรเราไม่หมดเนาะ หรือว่าใครที่แบบเปิดบริษัทอยู่แล้วมีหุ้นส่วนอยู่แล้วนะคะ ระวังเรื่องของการปกปิดข้อมูลสำคัญอะไรกันไว้ด้วยนะคะ อ่า ประมาณนี้เนาะ ทีนี้ภพลาภะนะคะ ภพลาภะมีดาวเสาร์จรมาลอยอยู่นะคะ ปกติแล้วนะ ถ้าเป็น ถ้าเป็นดาวที่แบบเดินหน้าในลักษณะปกตินะคะ งานคุณมันก็มันก็หนักเป็นปกตินั่นแหละนะคะ โชคลาภก็ยังพอมีเข้ามาด้วยเหมือนกันนะคะ แล้วก็น่าจะได้โชคจากการช่วยเหลือจากผู้ใหญ่ด้วย แต่ก็อย่างที่บอกไป พอดาวเสาร์เขาเดินถอยหลังนะคะ ทำให้โอกาสดีการช่วยเหลืออะไรต่างๆ รวมไปจนกระทั่งถึงโชคลาภที่จะเข้ามาจากผู้ใหญ่นะคะ ของเราเนี่ยมันลดน้อยถอยลงนะคะ ดังนั้นน่ะ ชาวพฤษภคุณอาจจะไม่ค่อยมีโชคมีลาภสักเท่าไหร่นะคะ เผลอๆไอ้โชคลาภที่ได้มาในช่วง ช่วงกันยานะคะ ช่วงสิงหากันยาเนี้ยระวังอาจจะเป็นทุกขลาภได้ด้วยนะ เช่นอาจจะมาในรูปแบบของเงินประกัน เงินตกเบิกค่ารักษาพยาบาลอะไรประมาณนี้นะคะ อ่าโอเค ต่อไปภพวินาศนะคะ เป็นเจ้ามีเจ้าเรือนเป็นดาวอังคารนะคะ วินาศปุตตะเนาะก็อย่างที่บอกนะ ต้องระมัดระวังเกี่ยวกับเรื่องของอุบัติเหตุที่จะเกิดขึ้นกับลูกหลานบริวารสัตว์เลี้ยงนะคะ หรือคุณอาจจะมีเรื่องแบบอยู่ๆก็ทะเลาะแตกหักนะคะ กับเด็กๆกับบริวารของคุณได้นะคะ อ่ะโอเค ประมาณนี้นะคะสำหรับชาวพฤษภในช่วงเดือนสิงหาคม สองห้าหกแปด นี้นะคะ สนใจดูดวงส่วนตัวแอดไลน์ ไอ ดี มาได้นะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ Channel แม่หมอด้วยนะ คอมเมนต์กันมานิดนึงนะคะ แม่นไม่แม่นอะไรใดๆ จะขอบคุณมาก ไปละค่ะ พบกันใหม่คลิปหน้านะสำหรับวันนี้ก็สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย